ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอรอมันจอดก่อน เข้าซองเข้าซอง เข้าซอง ใจเย็นนะใจเย็นนะ อ่ะปิดปิดกล่องมาเลย ปิดนะ ดึงเบรกมือด้วยอ่ะพอ ออกไปได้แล้ว พอ เอามานี่หน่อยชื่ออะไร
ครับ
ตำรวจตำรวจ
ครับ
ชูมือชูมือ
คุณมือครับ
มาใครเนี่ย
มาคนเดียว
อ่ะออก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 
มีอะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เก๋ครับ
ชื่ออะไรนะ
เก๋
เก๋
ธนิพงศ์
ฟังผมนะ
ครับ
ผมจากสืบนครบาล
ครับ
นะครับ เจ้าที่ตำรวจมาด้วยหมายจับ ศาลแขวงพระนครใต้ลงวันที่ ยี่สิบสี่
เรื่องอะไรครับเดี๋ยวก่อน
พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับด้วยนายธนิตพงศ์ ซึ่ง ทำความผิด ร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับผมจะพาคุณไปทำบันทึกจับกุมที่สน.ทองหล่อ อ่าก็คือมีอาชีพรับจ้างเปลี่ยนสัญชาติให้กับคนต่างชาติถูกไหม
ไม่ใช่
อ่า
พอดีว่าผมรู้จักเพื่อนคนหนึ่ง
อ่า
เขาบอกว่าเขาอะพาไปขอสัญชาติได้นะแบบถูกต้อง
อ่า
แต่ว่าต้องใช้เวลาเนี่ยประมาณปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอาชื่อเข้าระบบ
อืม
แล้วก็พอได้เสร็จอ่ะก็จ่ายแต่ต้องวางมัดจำเพราะว่ามันมีการขั้นตอนต่างๆ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยพอเหมือน นัดแล้วเขาบอกว่าต้องอยู่ในประเทศไทยเดือนหนึ่ง
อืม
เขาก็เดินทางออกประเทศไทย
อืม
เดินทางออกประเทศไทยมันก็ไม่เข้าเกมก็เลื่อนไปทิ้งเลื่อนไปทิ้งจนทางนู้นเขาก็บอกยกเลิกเขาก็กินเงินมัดจำฟรี
อืม อืม เห็นที่คุณบอกว่าร้องเพลงชาติไทยไม่ได้
อันนั้นคือขั้นตอนที่ผมอธิบายเขาฟังว่าต้องไปสอบจริงๆนะ
อ่า อ่า
ไปทำเองหมดนะขั้นตอนการสอบมันมีต้องร้องเพลงชาติไทยได้ต้องอ่านหนังสือไทยออกต้องเขียนชื่อภาษาไทยได้
อ่า อืม
อ่ามันมีข้อสอบนะต้องไปทำนะ
อืม
อันนี้คือทำแบบถูกต้อง
อืม
ผมก็บอกว่าขั้นตอนถูกต้องหมด
แล้วเขาเก็บเงินกันเป็นล้านเลยเหรอเปลี่ยนสัญชาติเนี่ย
ก็เขาเรียกมาผมเรียกไปผมก็บวกไปด้วย
อ่า
มันก็บวกกันเป็นทอดๆอ่ะ
อ่าก็ไปจบที่เท่าไหร่ฮะ
จบที่เท่าไหร่จบที่สองล้านห้า
สองล้านห้าแต่ตอนเนี้ยเอามาแล้วล้านเก้าถูกไหม
ผมเอามาล้านเดียว
ล้านเดียว
ใช่
อ่า
ผมเอามาล้านเดียว
แล้วไอ้ส่วนต่างนั้นอยู่ที่ใคร
ก็ต้องถามแพทริกอ่ะ